กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ 7 ได้เวลาของความรัก แงอยากจะร้องไห้ เป็นดาราใครว่าดี เธอขอเถียงใจขาด การมีชื่อเสียงเหมือนดาบสองคม แถมยังมีเรื่องคู่จิ้นอีก ไปไหนมาไหนดาราก็ต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง วันนี้ คุณดาราที่เป็นดาราและเป็นคนสวย เธอแต่งกายมิดชิด สวมหมวกและผ้าปิดจมูก กระนั้น ออร่าก็ยังเป๊ะปังเวอร์ ผู้คนต่างก็เหลียวมองมาไม่ยอมหยุด แต่ก่อนดาราไม่ต้องปลอมตัวขนาดนี้หรอก แต่เพราะวันนี้เธอมารับว่าที่สามีนะสิคะ อยากจะร้องไห้ชะมัด ทั้งที่ความจริงแล้ว เธอควรจะปรากฏตัวแบบสวยสับ สวยแบบฟ้าประทาน สวยแบบองค์เจ้าแม่ปากแดงลงมง ใครบ้างล่ะ ไม่อยากสวยต่อหน้าคนรัก จากกันไปตั้ง2 ปีเชียวนะ ก็อยากสวยให้เขาภูมิใจ ทำให้ร่างสูงคิดว่า ดาราคะ พี่พายภูมิใจมากที่ได้ดาราเป็นคู่มั่น ว่าอิจฉาตัวเองจัง แบบนี้ต่างหากล่ะ ที่ดาราอยากจะได้ยิน มากกว่าการที่นุ่งอะไรก็ไม่รู้ แถมยังต้องปิดหน้าปิดตาอีก และแล้วร่างสูงของใครบางคนก็ออกมาจากประตูผู้โดยสาร ดาราจำเขาได้แม่น ไม่มีใครโดดเด่นเท่าคู่มั่นเธอหรอก ดารารีบวิ่งเข้าไปหา ในมือมีช่อดอกไม้ เมื่อเราสบตากันปิ๊งปิ๊ง เฮ้ยจากกันไปตั้ง2 ปี คู่มั่นดาราคนเนี้ยยังเลิศเหมือนเดิมเลยนะคะ เพิ่มเติมก็คือ โตขึ้น ดูดุขึ้น กร้าวใจมากขึ้น พายค่ะ กร้าวใจเมียมากเลยค่ะคนดี สวัสดีค่ะ ดารารอให้พี่เขารับดอกไม้ หมูแงเขินอะผู้หญิงบ้าอะไร ดูดีไปหมดเลย พายปล่อยรถเข็นกระเป๋า จากนั้นก็รับช่อดอกไม้มาจากดารา ขนาดน้องสวมแค่กางเกงยีนเสื้อยืดธรรมดา ดารายังโดดเด่นมีออร่า คนเขามองมากันหมด ดังนั้นจากที่จะสวมกอดคู่มั่น พายจึงต้องสำรวมกิริยา เพื่อไม่ให้คนมองมากจนเกินไปนัก พายกลัวจะเป็นที่สังเกต แล้วคนจะรู้ว่าผู้หญิงที่น่ามองคนนี้ก็คือดาราที่เป็นดาราคนสวย ขอบคุณมากนะคะ พายรับช่อดอกไม้ ยิ้มจนตาหยีให้กับน้อง แววตาของพายฉายแววชัดเจนว่าแสดงความรักอีกฝ่ายมากแค่ไหน พายพาดาราเดินออกไปพ้นจากสายตาผู้คนให้มากที่สุด กระทั่งมาถึงรถ ทั้งสองนั่งเงียบ จนกระทั่งคนขับจอดที่ปั๊มน้ำมัน หลังจากนั้นพายก็เปลี่ยนมาเป็นคนขับ ส่วนดาราย้ายมานั่งข้างหน้า และแล้วโลกทั้งใบก็ตกอยู่ในมือของพวกเราทั้งคู่ ดารารีบโถมตัวเข้าหาคู่มั่นสาว เธอดึงหน้ากากปิดจมูกของพายออก เธอโน้มเขาลงมาหา จากนั้น งงงงงงง หอมไปทั่วดวงหน้าของคนที่คิดถึง คิดถึง คิดถึงจัง คิดถึงที่สุด เธอบอกด้วยความคิดถึง ก่อนจะระดมจูบไปทั่วทุกสัดส่วนพายเองก็เหมือนจะยินยอม มือตกหน้านิ่งไปที่ลำตัว ปล่อยให้น้องทำตามทุกอย่างที่ต้องการในที่สุด ก็เพราะความต้องการของดาราน่ะ เท่ากับความต้องการของพายยังไงล่ะ พอใจหรือยังคะ พายขำคิก เพราะน้องเอาแต่หอมไม่ยอมหยุด หอมนานราว5 นาทีเห็นจะได้ ราวกับว่าดาราจะสูบวิญญาณเธอไปด้วย ยังค่ะ ว่าแต่พี่พายคิดถึงดาราหรือเปล่าคะ เธอยื่นหน้าเข้าไปหาอีกฝ่าย พายอยากจะดึงน้องมาจูบ หากแต่มันไม่เหมาะสม ด้วยตอนนี้อยู่ในที่สาธารณะ แม้จะอยู่ในรถก็ตามที พายเลยทำแค่จูบตรงหน้าผากของคนรัก คิดถึงค่ะ รักมากด้วย รักที่สุดเลย คำหวานของพายทำดาราเขินจะตายแล้ว หัวใจเต้นแรงมาก หน้าแดงก่ำ เธอร้อนเผาไปทุกสัดส่วน พี่พาย ปากหวานจังเลย เธอเอนซบไปหาอกอุ่นจากคนพี่ ฟังเสียงหัวใจเต้นของคนที่ตัวเองรัก เขารักพี่พายนะ เขาคิดถึงพี่พายมากเลย พี่รู้ค่ะ พี่เองก็เหมือนกัน เอาล่ะ บอกมาสิคะ คนดีของพี่ วันนี้ดาราอยากจะไปไหน พายลูบหัวคนรักเบาๆ ดาราเปลี่ยนไปรู้ไหมคะ คนพี่บอก กดย้ำลงบนหน้าผากของคนรัก หัวใจของพายอุ่นหวานซาบซ่าน รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นเวลาที่สุขเหลือเกิน ยังไงคะ ดาราอยากรู้ พายจึงได้ตอบว่า สวยขึ้น โตขึ้น ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นคะ เราก็มีเสน่ห์มากด้วย สิ่งที่พายพูดคือความจริง ดาราในตอนนี้ไม่ใช่ดาราเมื่อ2 ปีก่อน แล้วชอบไหมคะ ดารายิ่งเขินหนัก อีพี่พายคนบ้ามาชมเขาแบบเนี้ย มันเกินไปนะ เลือดสูบฉีดไปทั่วร่าง ดาราร้อนฉ่าไปหมดแล้วหมูแง เขินจัง อยากลัดตุยตรงนี้เลยดีหรือเปล่านะ ไม่ใช่แค่ชอบ รักเลยค่ะ ไม่ว่าจะตอนนี้หรือตอนไหน ที่รักดารามาตลอดนะคะ หรือต่อให้ดาราจะอายุเยอะขึ้น แก่ขึ้น ผมงอก ข้อเข่าเสื่อม พี่จะยังรักดาราเหมือนเดิม พายประสานสายตากับดารา เธอจับมือขาวบางของอีกฝ่ายขึ้น ประทับมันลงบนหน้าอก หัวใจพี่เต้นเป็นจังหวะที่ชื่อว่า ดารานะคะ ดาราอยากจะแปลงร่างเป็นของเหลว ตอนนี้หัวใจและร่างกายของเธอนั้นมันเหลวเป๋วไปหมด เขินจะตุยอยู่แล้วนะ พี่พายอ่ะเขาเขินนะ พี่พายจะมารุกดาราหนักแบบนี้ ไม่ได้นะคะ เขินนะ แต่ไม่ยอมแงะตัวเองออกมาจากอกเขาหรอก เธอยังคงเกาะอกอิ่มของร่างสูงอยู่ พี่พูดความจริงนะคะ ก็พี่รักของพี่มาตั้งแต่เด็ก ยิ่งเขาบอก ดารายิ่งมุดหน้าเข้าหาอกเขา ใจมันเหลวแบบตั้งตัวไม่ได้ โอเคค่ะ รู้แล้วว่าน้องเขิน พายปล่อยให้น้องซุก ส่วนตัวเองก็กอดน้องเอาไว้ในอ้อมแขน เป็นการถ่ายทอดความรู้สึก ที่เราสองคนต้องห่างไกลกันนาน2 ปี กว่าดาราจะผละตัวออก เสียเวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ ไปไหนดีคะคนดี พายถาม วันนี้เป็นวันเกิดของดารา เราสองคนตั้งใจกันว่าจะไปฉลองเพียงลำพัง ไปทะเลค่ะ บ้านพักตากอากาศของบ้านเรา เราจะอยู่ด้วยกัน1 อาทิตย์แท้แด โอเคค่ะ รับทราบ ดาราจัดการเชื่อมมือถือเข้ากับระบบของรถยนต์ และไม่นานนักแผนที่ก็คำนวณเส้นทางให้ พายรัดเข็มขัดให้น้อง ขณะที่ก้มหน้านั้น แก้มนิ่มของพายก็ถูกดาราขโมยหอม มวคนพี่ถึงกับชะงัก พายหน้าแดงมาก มองสาวน้อยแสนสวยผู้ฉวยโอกาส ไม่ใช่สิ ใช้คำนั้นไม่ได้หรอก ร่างกายของพายนะ เป็นของดาราแต่แรก น้องสามารถทำอะไรกับพายก็ได้ แก้มพี่หอมไหมคะ หอมที่สุดเลยค่ะ สาบานเลยว่านอกจากแก้มของคุณยายกับคุณย่าแล้วก็แม่ๆแล้วนะ ดาราไม่เคยหอมแก้มใครเลยนะคะ พายยิ้มหวาน ไม่ใช่เธอใช่ไหมที่แค่ปากหวาน น้องเองก็หวานมากเหมือนกัน แล้วแก้มใครหอมที่สุดหรอ พายถามอย่างอยากรู้ ลมหายใจของเธอกับดารานั้นกำลังรดรินกัน สองตาประสาน อย่างที่ไม่เคยมีใครยอมหลบ หัวใจเต้นแรงมาก ความปรารถนาที่ถูกซ่อนเร้นในหัวใจของสองสาว มันปรากฏขึ้นทางแววตา แก้มสามีของดาราหอมที่สุดในโลกเลยค่ะ คนพี่พอใจพยักหน้า ในใจอยากจะฉวยจูบปากบางๆของดาราสักครั้ง หากแต่พายก็มีสติมากพอ เธอทำเพียงพาตัวเองถอยออก แล้วประจำตำแหน่งพลขับ สวมนี่ด้วยนะคะ ดาราเอาผ้าปิดจมูกสีดำมาสวมให้ ตั้งแต่จำความได้ ถ้าไม่ได้อยู่กัน2 ต่อ 2 พายมักจะสวมผ้าปิดจมูกตลอด เธอเคยถาม แต่พี่พายบอกว่า เพราะไม่ชอบเวลาที่ใครเห็นหน้า ดาราคิดว่ามันคือคำตอบที่ดีมาก ก็ดีแล้วนี่ คนอื่นจะได้ไม่เห็นหน้าพี่พายของเธอ คนอื่นจะได้ไม่ตกหลุมรักพี่พาย เพราะพี่พายน่ะ เป็นของดาราคนนี้ คนเดียวนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะคุณดี พายตอบแล้วยิ้มกว้าง หลังจากนี้ทางของเราจะสะดวกมากขึ้นด้วยว่าดาราเองก็บรรลุนิติภาวะ ผู้ใหญ่ยินยอมให้เธอคบหากับดารา เหลือแค่งานแต่งงานเท่านั้น ดังนั้นสำหรับพายที่พร้อมมาตลอด เธอมั่นใจว่าเธออยากใช้ชีวิตกับดารามาก ดังนั้นขอแค่น้องมาบอกว่าต้องการแต่งงานแล้ว พายคนนี้ยินยอมยกให้น้องทั้งชีวิต พายรับหน้าที่สารถี ไม่นานนักก็พารถคันหรูออกสู่ถนนกว้าง แต่ขับไปไม่ถึง10 นาที สายเรียกเข้าของดาราก็ดังขึ้น ค่ะ ดารารับสายจากผู้ใหญ่ทางช่อง ไม่ว่างค่ะ ดาราขอลา1 อาทิตย์ น้ำเสียงไม่ใคร่พอใจเท่าไหร่นัก ดาราไม่ว่างค่ะ ดาราเริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้ว เพราะผู้ใหญ่โทรมาแจ้งว่าพรุ่งนี้มีนัดอ่านบท เพราะนักแสดงทุกคนว่างกันพรุ่งนี้ ดาราแทบอยากจะปามือถือทิ้ง ก็เธอตั้งใจจะไปหวานกันกับคู่มั่น อีกอย่างหากว่านัดก่อน เธอคงไม่อารมณ์เสีย แต่นี่ดันมานัดทีหลัง พายได้ยินดังนั้นก็เลี้ยวรถกลับ ดาราหันมาทำหน้าบึ้ง ขณะที่ฝั่งปลายสายกำลังอ้อนวอนอยู่ ใบหน้าของดาราที่เป็นดาราคนสวยน่ะ บูดมาก แถมยังดูเอาเรื่องมากอีกด้วย พายหันไปจับมือคนสวยของตัวเองเอาไว้ เธอยกมันขึ้นมาจูบเบาๆ ทำราวกับว่าจุมพิษหวานจากพายนั้น จะช่วยปลอบประโลมอารมณ์ที่แสนขุ่นมัว ให้มอดดับสนิทลงไป ทำงานก่อนนะคะ เสียงอบอุ่นกังวานหวานของพายดังขึ้น ทำให้อารมณ์ของดาราดีขึ้นอีก เมื่อคู่มั่นสาวบอกว่าให้ทำงานก่อน สุดท้ายดาราก็เลยรับปากผู้ใหญ่ไปว่า เกิดได้ค่ะ ดารารู้ว่าตัวเองค่อนข้างจะวีน แต่นี่วันสำคัญของเธอกับคนรัก เธอวางซ้าย ใบหน้าของดารางองำ พี่พายค่ะ ดาราขอโทษนะคะ เธอเข้าไปกอดแขนเขา พอจะไปเข้าได้เข้าเข็มกันทีไร ก็มีอันเป็นไปกันทุกที ดารารู้สึกว่า ฟ้าคะ มันไม่ยุติธรรมเอาซะเลย ไม่เป็นไรค่ะ พี่รอได้ อ่านบทแค่วันเดียวใช่ไหมคะ พายไม่อยากให้ใครว่าคนรักของตัวเองหรอก อยากให้ดาราเป็นที่รักของทุกคน ทั้งผู้ใหญ่ ทั้งแฟนคลับ ทำงานก่อนนะคะ พอเสร็จงานแล้วเราค่อยไปเที่ยวกันดีไหม บางทีดาราก็อยากให้พี่พายเป็นนางเอกธงแดงบ้างนะ ดาราอดจะงอนคนพี่ไม่ได้ เพราะเขาเป็นนางเอกธงเขียว พี่พายของเธอน่ะ ดีเกินไปแล้วนะ นางเอกธงเขียวคนนี้ดีกับดาราทุกอย่าง ไม่เพียงแค่นั้น เขายังดีกับคนรอบข้างนางเอกอีก แต่พวกนางเอกธงแดงนั้น เธอขอแบบ ดีกับเธอคนเดียว แต่ร้ายกับคนทั้งโลกแบบนั้นไม่ได้หรอ ดาราได้แต่คิดแล้วก็ยิ้มขัน มองพี่พายเป็นนางเอกธงแดงไม่ออกหรอก เพราะเจ้าตัวแสนจะใจดี ใจดีเห็นใจคนอื่นไปซะหมด อะไรกันคะ ธงแดง ธงเขียว พายไม่เข้าใจนัก เธอหันมามองคนสวย ดาราเอนตัวมาซบไหล่แล้วออดอ้อน ด้านมือนั้น ดารากำลังเลื่อนลูบไล้มือของพาย ซึ่งกำลังบังคับพวงมาลัยอยู่ มือพี่พายน่ะ ยาว เรียว เล็บก็สั้น หลังมือมีเส้นเลือดปูดขึ้น บ่งบอกว่า พลังมือคงจะเยี่ยม เพราะมีเส้นเลือดมาหล่อเลี้ยงเยอะ ข้อเนี้ย ดาราเดาไปงั้นล่ะ ดาราเริ่มขำออกมาแล้ว เพราะคิดว่าพี่พายน่ะ ตัดเล็บเพื่อสถานการณ์นี้หรือเปล่า ใครกันนะตัดเล็บมาด้วย พายมองตามก่อนจะรู้สึกเขินเล็กน้อย หากแต่ร่างสูงทำเพียงแค่อมยิ้ม ดาราชอบยั่วพี่ พายกล่าวก็จะไม่ให้บอกว่าช่างยั่วได้อย่างไรกันล่ะ ก็ตอนเนี้ยคนตัวเล็ก เอาหน้าอกหน้าใจมาถูไถกับร่างกายของพายแล้ว พายถือคติ เป็นผู้ใหญ่ใจต้องนิ่ง เธออยากให้ครั้งแรกระหว่างเรานั้น เป็นตอนที่เราพร้อม และไม่เร่งรีบที่สุด เธออยากให้มันพิเศษ คู่ควรแก่การจดจำไปตลอดลมหายใจสุดท้าย ดารากล่าว เห็นพี่พายแล้วมันรู้สึกมวนท้องน้อย พี่พายคนนี้คือนิยามที่บอกว่า สุดยอดผัว ไม่รู้สิพายอาจไม่ได้สวยหวาน แต่มีความผัวประกอบกับความเมียอยู่ในคนคนเดียวกัน แล้วเบ้าหน้า ฟ้าประทานมากค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายก็คือ ผู้ชายหน้าหวาน และถ้าเป็นผู้หญิงก็คือ ผู้หญิงหน้าคมออกแนวเท่ โอ๊ย อิจฉาตัวเองอะ ดาราคนเนี้ยเป็นแฟนเขาเฮ้ย อยากกินพายงั้นเหรอคะ ดารารีบพยักหน้า แต่รู้ว่าครั้งแรกของเราสองคนนั้น เราจะต้องใจเย็นๆกันหน่อย เฮ้ย แต่คืนเนี้ย อดอีกแล้วกู จากที่จะไปต่างจังหวัดเพื่อฉลองวันเกิด สุดท้ายพายขับรถพาน้องกลับบ้าน ส่วนพวกแม่ๆกับคุณยายไม่อยู่หรอก หลังจากฉลองวันเกิดให้ดาราเมื่อวานนี้ เช้าวันนี้ก็บินไปเที่ยวยุโรป ดังนั้นบ้านหลังใหญ่จึงเหลือแค่ดารากับพายเท่านั้น แม่บ้านมารับของไปเก็บ ส่วนพายกับดาราควงแขนกันเข้าบ้าน ดาราพาพายไปที่ห้องนอนของตัวเอง เธอจัดการโทรไปหาแม่บ้านเพื่อบอกว่าให้ทำความสะอาดเหมือนเดิม เพราะเธอจะไปกันพรุ่งนี้ และเตรียมบ้านพักตากอากาศให้ดีด้วย เพราะที่นั่นน่ะ เป็นห้องเชือด พี่พาย ทันทีที่ประตูห้องนอนปิด ดาราสวมกอดคู่มั่นสาวจากทางด้านหลัง กลิ่นหอมของพายมีเสน่ห์มาก ทำเธอจะบ้าตายอยู่รอมร่อ คะ ดาราคนสวยของพี่อยากได้อะไรคะ พายหันมาหาอีกฝ่าย ก้มลงมองคนตัวเล็ก รู้สึกว่าน้องตัวเล็กลง หรือเป็นเพราะตัวพายเองโตขึ้นกันนะ ดาราอยากจะจูบพี่พายค่ะ
งั้นจะรออะไรอยู่ล่ะ พี่ก็อยากจะจูบเจ้าดาวน้อยเหมือนกัน
ได้แต่หวังว่ามันจะจบลงแค่จูบอะนะ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ